กาแฟนะคะ พี่น็อต ตองรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ เมื่อกี้ตองอาบน้ำแล้วตองจับที่หน้าอกดูมันมีอะไรแข็งๆก็ไม่รู้อะ ตองกลัวว่า ตองจะเป็นอะไรอะพรุ่งนี้พี่ลางานพาตองไปหาหมอหน่อยได้ไหม
พี่ไม่ว่างหรอกตองตองก็ไปเองเถอะตองบอกพี่ไปก็เท่านั้นนะพี่ไม่ใช่หมอพี่ไม่เข้าใจที่ตองพูดหรอก
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวอีกวันสองวันตองรอดูอาการถ้ายังไม่ดีขึ้นเดี๋ยวตองไปเองค่ะ
อะไรเนี่ยตอง พี่กลับมาเหนื่อยๆอ่ะทำไมไม่มีข้าวให้พี่กินตองทำอะไรอยู่
วันนี้ตองเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลนะคะ ตองรู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะวันนี้พี่ทำกินเองก่อนนะ
และทำไมตองไม่โทรบอกพี่ก่อนพี่จะได้หากินมาตั้งแต่อยู่ข้างนอก
พี่น็อต พี่ไปกินข้าวข้างนอกมาเหรอ
ใช่ทำไมเหรอ
พี่ไม่คิดจะถามตองสักคำเลยเหรอว่าตองกินข้าวหรือยังอะ แล้ววันนี้ตองไปหาหมอมาตองไปตรวจมา พี่รู้ไหมหมอบอกตองว่าอะไรอะ พี่น็อต นี่พี่หยุดเล่นโทรศัพท์สักแป๊บหนึ่งได้ไหมนี่ตองพูดกับพี่อยู่นะ
อะไรเนี่ยตอง ตรวจมาแล้วมันก็จบ อย่ามารบกวนพี่ได้ไหม
พี่น็อต พี่รู้ตัวไหม ว่าเดี๋ยวนี้พี่ไม่สนใจตองเลยนะ พี่ทำเหมือนว่าพี่ไม่ได้รักตองแล้วอะ ทำไมอะ ตองทำให้พี่ทุกอย่างตองดูแลบ้านตองดูแลลูกให้พี่อะ เวลาที่ตองต้องการพี่เนี่ยพี่ไม่เคยอยู่ข้างๆตองเลยอะ
ตองอย่ามาบ่นพี่ได้ไหมแค่พี่ทำงานมาเนี่ยพี่ก็เหนื่อยแล้วแค่นี้ทำไมต้องมาลบเร้าพี่ด้วยไปหาหมอมาก็ไปกินยาดิ พี่ไม่ใช่หมอนะเว้ย
<laughs>
จากที่ฉันตรวจก้อนเนื้อที่หน้าอกคุณอาจจะเป็นเนื้องอกแต่ฉันยังไม่ชัดเจนนะคะว่าจะเป็นเนื้อร้ายหรือเนื้อดีแต่ถ้าเป็นเนื้อร้ายคุณอาจจะต้องผ่าตัดหน้าอกแต่ถ้าเป็นเนื้อดีคุณก็อาจจะรักษาแบบกินยาสลายไปได้ แต่ยังไงฉันก็ขอแนะนำคุณนะคะให้ไปโรงพยาบาลที่ในเมืองเพื่อที่ไปหาหมอเฉพาะทางและผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงเลยนะคะ
พี่น็อต ตองกินยาจีนมาหลายวันแล้วอะอาการตองไม่ได้ดีขึ้นเลยอะ พี่ลางานพาตองไปหาหมอที่โรงพยาบาลใหญ่ๆเลยได้ไหม
พี่ลางานไม่ได้หรอกตอง พรุ่งนี้พี่ก็ต้องไปต่างจังหวัดอีก พรุ่งนี้ค่อยว่ากันแล้วกัน จริงเหรอวะ เออเดี๋ยวกูรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ
นะคะ
ตอง พอดีเพื่อนพี่ ชวนพี่ไปดูบอลน่ะแมตช์นี้มันแมตช์สำคัญเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปหาหมอวันหลังนะพี่ไปก่อนนะ
อ้าว ฮัลโหลค่ะ คุณหมอคะ พอดีว่า วันนี้ฉันติดธุระอะค่ะ ขอเลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมคะ ค่ะขอบคุณนะคะ ฮัลโหลพี่น็อต พี่อยู่ไหนอะตอนนี้ต้องตรวจเสร็จแล้วนะ พี่มาฟังผลตรวจกับตองหน่อยได้ไหมตองกลัว
ก็แค่ฟังผลตรวจฟังคนเดียวก็ได้เดี๋ยวพี่รอตรงนี้แหละจะให้เข้าไปทำไม เสร็จยังอะตองพี่รอนานแล้วนะเดี๋ยวพี่ต้องกลับไปแทงบอลกับเพื่อนต่อเนี่ย
พี่น็อต หมอบอกว่าต้องรีบผ่าตัดด่วนนะ ไม่งั้นมันอาจจะไม่ทันแล้วก็ได้นะ
หมอ ภรรยาผมเป็นอะไรอ่ะร้ายแรงไหม
จากผลวินิจฉัยพบว่าคนไข้เป็นมะเร็งเต้านมระยะเริ่มแรกนะคะ แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะคะ ยังพอมีวิธีรักษาอยู่ แต่ว่าต้องทำการผ่าตัดโดยด่วนนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าปล่อยทิ้งไว้ เชื้อมะเร็งอาจจะลามไปทั่วร่างกายได้นะคะ ส่วนค่ารักษาก็ค่อนข้างจะสูงอยู่เหมือนกันค่ะ
ผ่าตัดเลยเหรอหมอ ตอง ออกมาคุยกันก่อนดิ เดี๋ยว
นี่เรายังต้องคุยอะไรกันอีกเหรอ ถ้าไม่รีบผ่าตัดตอนนี้ตองอาจจะไม่รอดแล้วนะ
พี่จะเอาเงินจากไหนพาตองไปผ่าตัดอ่ะ พี่ก็เครียดเหมือนกันเนี่ยพี่จะเอาเงินมาจากไหนเนี่ย งั้นเอาแบบนี้ไหม เดี๋ยวเราเอาเงินเก็บของเราทั้งหมดอ่ะเอามาให้พี่เดี๋ยวพี่จะไปแทงบอลถ้าพี่ได้เงินมาเดี๋ยวพี่จะพาตองไปผ่าตัด เอาแบบนี้แหละ เดี๋ยวคืนนี้ตองไปกลับบ้านไปก่อนเลยนะเดี๋ยวพี่จะไปนอนบ้านเพื่อน
แล้วนี่ ฉันต้องกลับไปรบกวนพี่สาวฉันอีกใช่ไหม
ตอง ตองอย่าคิดมากไปเลยนะ ในเมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้แล้วอะ ตองต้องสนใจแล้วก็ใส่ใจกับชีวิตตัวเองก่อนนะ ถ้าน็อตมันจะทำแบบนี้ มันไม่คิดใส่ใจตองแล้วอะ ตองก็ปล่อยมันไปเถอะ ตอนนี้ พี่ว่า ตองกลับมาคิดถึงตัวเองเถอะนะตองนะ
ตองไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ ตองทำเพื่อคนในครอบครัวตองทำเพื่อครอบครัว แต่ตองไม่เคยได้ความรักกลับมาเลยอะไม่มีใครรักตองเลยอะพี่ไม้
ไม่เอาสิอย่าพูดแบบนั้นพี่นี่ไง พี่รักตองนะ แล้วก็แม่อีกแม่ก็รักตองมากเลยนะ ตอง พี่จะอยู่ข้างๆตองเสมอ ตอนนี้ พี่ว่าตองรักษาตัวก่อนดีกว่านะตองยังมีโอกาสที่จะหายยังไงตองก็ต้องหายพี่จะดูแลตองเอง ตองอย่าเอาเรื่องพวกนั้นมาคิดให้รกสมองเลย ตอนนี้ ตองต้องพักผ่อนให้มากๆแล้วก็กลับมาแข็งแรงไวๆนะ ไม่ต้องกลัว พี่อยู่ข้างๆแกนะ
ขอบคุณนะคะพี่ไม้
พี่มีน้องสาวแค่คนเดียว พี่จะไม่ยอมให้แกเป็นอะไรเด็ดขาด ตอง ตอนนี้อาการของตองก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ เรื่องราวร้ายๆมันผ่านพ้นไปหมดแล้ว ต่อไปนี้ เราจะมีแต่ความสุขกันแล้วนะ ตองต้องสัญญากับพี่นะว่าจะรักตัวเองให้มากๆ
ค่ะพี่มาย ต่อไปเนี้ย ตองจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ ตองจะสนใจ ตองจะให้ความสำคัญกับตัวเอง แล้วก็คนที่รักตองจริงๆ ตองจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะพี่มาย
ดีแล้วล่ะ ไป เดี๋ยวพี่พาไปเดินเล่นดีกว่าเนาะไปรับอากาศบริสุทธิ์หน่อย
ค่ะ การรักและเห็นใจคนอื่นเป็นสิ่งที่ดี แต่อย่าลืมที่จะให้ความสำคัญกับตัวเองด้วย